โรงเรียนคลองหินพิทยาคม ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ถนนเพชรเกษม ตำบลคลองหิน อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตรังกระบี่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเมื่อพุทธศักราช 2524 เนื้อที่ 39 ไร่ มีเขตพื้นที่บริการ 5 ตำบล 26 หมู่บ้าน โรงเรียนคลองหินพิทยาคม เป็นโรงเรียนนำร่องพื้นที่นวัตกรรม จังหวัดกระบี่ โดยขับเคลื่อนโครงการบูรณาการเรียนรู้เชิงพื้นที่ตามวิถีชุมชน การศึกษาบูรณาการเรียนรู้ปาล์มน้ำมันของโรงเรียนคลองหินพิทยาคม เป็นการนำการศึกษาและการเกษตรมาเชื่อมโยงกัน เพื่อพัฒนาทักษะของนักเรียนในด้านการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับปาล์มน้ำมัน โดยไม่เพียงแค่เรียนรู้ทฤษฎีในห้องเรียน แต่ยังมีการฝึกปฏิบัติจริง เพื่อเชื่อมโยงความรู้ด้านรายวิชาต่างๆ นักเรียนได้เรียนรู้การปลูก ดูแล และเก็บเกี่ยวปาล์มน้ำมัน รวมถึงการใช้เทคโนโลยีในการเกษตรสมัยใหม่ นอกจากนี้ การศึกษาเกี่ยวกับปาล์มน้ำมันยังช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานเกษตรในพื้นที่ชนบท เนื่องจากนักเรียนจะได้รับทักษะที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้จริงในอนาคต องค์ประกอบแรกของปาล์มโมเดลคือ P Practical Learning การเรียนรู้เชิงปฏิบัติจริง ซึ่งเน้นให้นักเรียนได้ลงมือทำและเรียนรู้จากสถานการณ์จริง โดยนักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ในสวนปาล์มน้ำมัน ตั้งแต่การปลูก การดูแล ไปจนถึงการเก็บเกี่ยวและแปรรูปผลิตภัณฑ์ นอกจากนี้นักเรียนยังได้ฝึกทักษะด้านการคำนวณต้นทุนกำไร และการจัดการทรัพยากร ทำให้ได้รับประสบการณ์ตรง และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตจริงได้ องค์ประกอบที่ 2 คือ L Local Engagement การมีส่วนร่วมของชุมชน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการเรียนรู้แบบบูรณาการ โรงเรียนทำงานร่วมกับเกษตรกร ผู้ประกอบการ และหน่วยงานท้องถิ่น เพื่อให้ชุมชนมีบทบาทในการถ่ายทอดความรู้และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน การมีส่วนร่วมของชุมชนช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างโรงเรียนและท้องถิ่น ทำให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของปาล์มน้ำมันต่อเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม องค์ประกอบที่ 3 คือ A Academic Integration การบูรณาการด้านวิชาการ ซึ่งช่วยให้นักเรียนสามารถเชื่อมโยงความรู้จากหลายสาขาวิชาเข้าด้วยกัน เช่น วิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืช คณิตศาสตร์ที่ใช้ในการคำนวณผลผลิต ภาษาอังกฤษที่ช่วยให้นักเรียนสามารถสื่อสารและศึกษาข้อมูลจากแหล่งต่างประเทศ และสังคมศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐศาสตร์และการพัฒนาอย่างยั่งยืน การเรียนรู้แบบบูรณาการนี้ช่วยให้การศึกษามีความหมาย และนักเรียนสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบสุดท้ายคือ M Management and Innovation การบริหารจัดการและนวัตกรรม ซึ่งเป็นการพัฒนาทักษะด้านการบริหารโครงการและการคิดเชิงสร้างสรรค์ นักเรียนจะได้ฝึกวางแผนการทำงานแก้ปัญหา และตัดสินใจในสถานการณ์จริง อีกทั้งยังมีโอกาสพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จากปาล์มน้ำมัน เช่น สบู่จากน้ำมันปาล์ม น้ำมันนวด ไม้กวาด เครื่องจักสาน หรือปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งเป็นการส่งเสริมการคิดค้นนวัตกรรม และการเป็นผู้ประกอบการรุ่นใหม่ ปาล์ม โมเดล เป็นนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ช่วยให้การศึกษาเชื่อมโยงกับชีวิตจริง นักเรียนได้รับทั้งความรู้ทางวิชาการ ทักษะชีวิต และความคิดสร้างสรรค์ไปพร้อมกัน อีกทั้งยังช่วยเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ทำให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อทั้งนักเรียนและสังคมโดยรวม ดังวิสัยทัศน์โรงเรียนที่ว่า โรงเรียนคลองหินพิทยาคม บริหารแบบมีส่วนร่วม พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 มีความรู้คู่คุณธรรม จิตอาสาดี ส่งเสริมทักษะอาชีพและภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างพลเมืองดีที่มีวัฒนธรรมชุมชนและจิตสำนึกรักท้องถิ่น
คลองหิน คลองหินโอ้คลองหิน คือแดนดินล้ำค่าของชาวกระบี่ ฟ้าชมพู คู่ฟ้าคู่ทาตรี คลองหินนี้เป็นหนึ่งพึงจดจำ